สบายดีทุกคน มาแล้ว คิดฮอดคิดถึงคือเก่าจ้า หลายคนถามมาว่า คือบ่ไลฟ์สดนะจ๊ะปอง <laughs> ปองอยู่คนเดียวปองจะบ่ค่อยไลฟ์สดเด้อพี่น้อง อยากอายกล้องเนาะ เสียงเบาๆ ไปหน่อยบ่พี่น้อง ฝนตก แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ เลิกงานแล้วพี่น้อง อยู่คนเดียวพี่น้อง เด็กน้อยยังบ่พากันเลิกเนาะ เด็กน้อยเด็กใหญ่ยังบ่ทันมีผู้ใดเลิกเนาะ ปองเลิกงานมาก่อนหมู่คนเดียว <laughs> มันก็จะเงียบๆ แหน่จักหน่อย จักหน่อย จักหน่อยก็สิอ่อนอัวเลยแหละพี่น้อง จักหน่อยก็จักพักหนึ่งเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆ ประมาณ 5 ทุ่ม เที่ยงคืน 4 ทุ่มนี่น้องออมกับเจมี่จะมาเนาะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนละจังก็จะมา แล้วก็จะอ่อนอัวกันแหน่ <laughs> ตอนนี้เฮามา เข้ามาทักทายพี่น้องหลายๆ คนเนาะพี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกเงียบๆ ไปแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งจะเคลียร์อันขยะในโทรศัพท์ออก เพราะว่าโทรศัพท์เมมปอง ในเครื่องความจำมันเต็ม มันอัดคลิปบ่ได้เนาะ บางคนก็ถาม คือบ่เห็นมีคลิปใหม่เนาะ แจ้งให้ฟังพี่น้อง อยู่คนเดียวก็สิเป็นวังเวงแหน่บ่ <laughs> มันบ่มีไผอ่อนอัวเนาะพี่น้อง ก็นั่งอัดคลิป เวลาเขาเจ้าอยู่นำอัดคลิปน่ะ มันอยากหัว <laughs> มันจะหลุดขำ <laughs> อยู่คนเดียวก็เว้าไป บางทีน้องออมก็ถาม พี่ปองทำไมไม่ถ่ายคลิปเลย เพิ่นว่า บางเทื่ออยู่หลายคนอ่อนอัว มันเฮ็ดยาก มันบ่มีสมาธิ <laughs> ถ้านั่งเว้าแบบนี้มันก็จะเว้าได้เนาะพี่น้อง คนเดียวเนาะ ก็จะเว้าไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> ว่าแนวใดอันนี้บ่ถืกแล้วก็พักไว้ พักกล้องได้นะ มันบ่คือไลฟ์สดนะ ถ้าไลฟ์สดนะมันจะรัวๆ ไปเลยเนาะ <laughs> ก่อนอื่นกะสบายดีไปทุกมุมทุกบ่อนทุกแจเนาะพี่น้อง บ่อนใดเนาะฝนตกน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจไปเด้อ โดยเฉพาะเนาะข่าวเมืองเลยตอนนะ ข่าวน้ำท่วมแบบมาเร็ว เห็นเขาเจ้าฮ้องอยู่บนหลังคานะ โอ้ แฮงอันตรายกว่าเฮาอีก กรุงเทพฯก็ฝนตกอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ท่วมดอก กรุงเทพฯบ่ท่วมง่าย <laughs> อาจจะท่วมพื้นที่อื่นอาจจะท่วมเนาะ แถวนี้บ่ท่วม ทักทายไปหาพี่น้องทางไกลเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางใด กะช่วงนี้เนาะฝนตกดูใด แต่บ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นอาจสิตกดูบ่ แต่อยู่กรุงเทพฯมันตกดูเติบเนาะ ตกบ่อยๆ วันเว้นวัน ลางเทื่อก็ 3 มื้อติดเลย ส่งกำลังใจไปให้ทุกบ่อนทุกที่ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นอย่างไรเนาะทางใดแหน่ฝนตกเนาะ พี่น้องทาง สกลนครเป็นอย่างไรเนาะเงียบเงียบเนาะ สกลนครขอนแก่นหนองคาย นครพนมเนาะทักทายไปหลายๆบ่อนหลายที่เด้อพี่น้องเด้ออุดรเนาะพี่น้องทางอุดรแล้วก็ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเฮาก็จะมี บางแคเนาะบางแค บางกะปิ ดาวคะนองแล้วก็พระราม2เนาะ <laughs> บ่อนใดจื่อบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องทักทายกันเข้ามาในเด้อผู้ใดอยู่บ่อนใดแจใดเนาะ ต่างจังหวัดช่วงนี้ก็เงียบได้เพราะว่า ปองก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดมา คลิปก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง บ่ค่อยมีคลิปแบบว่าหลากหลาย บางคนก็บอกสปองเอ้ยเจ้า บ่มีคลิปใหม่ บ่ค่อยตอบคอมเมนต์บ่ <laughs> FC จะหนีเบิดแล้วซั่น จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ยอดวิวก็ตกอีหลีเนาะ ตกแบบ แต่ละคลิปบ่ถึง100 <laughs> ปองก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นแนวใดเป็นนำเราบ่มีคลิปบ่หรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคลิปเรามันบ่ค่อยโดดเด่นเนาะบ่มีคนติดตามส่วนหลาย คนที่ <coughs> ติดตามปองส่วนหลายจะเป็นคนที่ทำ YouTube ด้วยกันเนาะถ้าทำ YouTube ด้วยกันน่ะ ส่วนหลายจะบ่ค่อยเบิ่งบ่เคยเบิ่งช่อง YouTube เนาะก็จะมีเวลาไป เฮ็ดช่องไปเฮ็ดคลิปวิดีโอเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งช่องกันเองเนาะคือจั่งปองนี่ก็บ่ก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ ก็สิมีไปเข้าไปให้กำลังใจ หลายๆช่องอยู่แต่เพียงว่าสิมานั่งเบิ่งเบิดมื้อน่ะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเพราะว่าทางเราที่ว่าเฮ็ดงานแต่เวลาใดเราว่างเราก็จะอัดคลิปเนาะตัดต่อคลิปอิหยังแบบนี้นะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆและคนที่ยังคิดฮอดคิดถึงแล้วก็ยังติดตามกันแบบเหนียวแน่นเนาะพี่น้องแบบว่ายังส่งกำลังใจเข้ามาอยู่เรื่อยๆบ่ว่า สิคอมเมนต์มาหรือว่าบ่ได้คอมเมนต์มาแต่ว่า ยังเข้าแวะเวียนเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง หลายๆบ่อนหลายๆที่เนาะมุกดาหารเนาะ <laughs> อัน FC ทางมุกดาหารก็เงียบๆเนาะ FC ทางสระแก้วก็บ่ค่อยมาทักทายซุมื้อนี้สงสัยเขาเจ้าลืมแล้วเนาะ ทางบุรีรัมย์ยังอยู่บ่น้อ ศรีสะเกษยังอยู่บ่ <laughs> สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนาะก็สิมี FC แต่ก่อนก็เขามาทักทาย ตอนนี้ก็ บ่ค่อยเห็นแล้วเนาะแถวพระประแดงนี่ก็บ่เห็นมาคอมเมนต์แล้ว <laughs> สงสัยหนีป่าเบิดแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่ลืมทักทายไปทางสระบุรีเนาะโคราชแล้วก็ ทักทายไปบ่อนไกลๆเลยเจแปนแดนหนาว <laughs> แล้วก็ทางฝรั่งเศสนำเด้อ ทักทายเบิดคู่บ่อนคู่แจ มื้อนี้บ่ได้มีหยังเด้อพี่น้อง เข้ามาทักทายซื่อๆเนาะ เข้ามาเว้ามาจามานั่งอัดคลิป มื้อนี้บ่กินโซดอก บ่มี บ่มี <laughs> แต่ว่าซื้ออันนี้มาเนาะพี่น้อง ซื้อหมากหุ่ง ซื้อบักหุ่ง ซื้อข้าวปุ้น แล้วก็ซื้ออันนี้มาไว้ตำกินเนาะ รอสมาชิกก่อนจั่งสิตำกินเนาะ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งก็มาเด้อ แต่ว่าคลิปกินบางคนบอกคลิปกินเนี่ยคนบ่ค่อยมักเบิ่ง แต่บางคนนี่เขาเจ้ากินโซซื่อคนก็มักเบิ่งได้ มันก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าปองกินคนบ่เบิ่ง เพราะว่ากินบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> ก็บ่แน่เนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบว่ากินจริงๆจังๆเนาะ ก็สิกินๆไปแล้วก็ผ่านไป <laughs> มีผู้ใดอยากเบิ่งบ่พี่น้อง คลิปแบบกินกินกินจริงๆจังๆ บ่มีกินเล่นเนาะพี่น้อง ส่วนหลายก็กินจริงนี่แหละ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็คิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้อง ก็เลยแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง FC อยู่หม่องใดแจใดรายงานโตมานี่เด้อ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันแหน่ว่ายังอยู่บ่ <laughs> ยังคิดฮอดกันบ่เนาะ อยู่ต่างประเทศแต่ก่อนนะก็จะมีหลายๆประเทศเลยได้ที่เขามาเบิ่ง ก็จะเห็นอยู่แน่นะ มันจะมีขึ้นให้รายงานเบิ่งว่าอยู่สหรัฐเนาะ สหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้อง หรือว่าอยู่สิงคโปร์ก็ยังมีเบิ่งนะ ยังมีจักเปอร์เซ็นต์ให้เห็นนะว่าเขาเจ้าเบิ่ง สิงคโปร์ แล้วก็แคนาดาเนาะ เกาหลี เกาหลียังมีเด้ก็เบิ่ง แล้วก็อยู่ทางฮ่องกงเนาะ เขาเจ้าก็เบิ่ง ช่วงที่ปองเมืออยู่บ้านนะ <laughs> เขาเจ้าจะเม้นมาเนาะ เขาเจ้าเบิ่ง แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเงียบ <laughs> เงียบกริบเลย ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้ว คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็ฝากติชมเข้ามาแหน่พี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ายอดวิวตกอุตลุดเลย <laughs> ตกอย่างแฮงเนาะ บางคนก็บอก สาวบ้านนา คลิปเจ้ามันโฆษณาหลายโพด จริงๆแล้ว แต่ก่อนน่ะ มันจักมันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า มันกำหนดได้ เจ้าคือบ่กำหนด จริงๆแล้วมันก็เปิดแบบว่าเปิดสร้างรายได้เลย แล้วมันก็เข้าเองมันเลยเนาะ ภาษาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะ ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปใดที่มันบ่ถูกใจ คลิปใดที่เว้าจาบ่ม่วน หรือว่าเว้าให้มันบ่ถูกใจก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นโฆษณาเรื่องอิหยังก็แล้วแต่เด้อ บางทีเฮาเฮ็ดคลิปนะ คันบ่เกี่ยวกับ สินค้าที่เขาเจ้าโฆษณานะ มันโฆษณาก็บ่เข้าบ่แม่นบ่หรือปองบ่ฮู้คือกันปองบ่ได้เบิ่งคลิปเจ้าของเนาะเพราะว่ากดเบิ่งคลิปเจ้าของมันจะเห็นโฆษณาแล้วมันสิผิดกฎ YouTube เนาะปองก็บ่ได้เบิ่งคลิปเจ้าของ เพราะว่าปองเบิ่งทีแรกแล้ว ปองลงไปจั่งซี้แล้วก็ผ่านเลย ผ่านเลยไปเลยบ่ได้กดเข้ามาเบิ่งในช่องตัวเองเพราะว่ามันผิดกฎ YouTube เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าปั่นวิวอีกมันสิยากอีกงานสิเข้าอีกเนาะ คือปองเฮ็ดคลิปนะปองก็เฮ็ด ชีวิตประจำวันของตัวเองบางทีมันก็อาจจะบ่น่าสนใจเนาะคนก็เลยบ่ค่อยติดตามเบิ่งเนาะ ก็ ฝากคอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้องว่าอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังแหน่คอมเมนต์มาใต้คลิปให้ สาวบ้านนา บางที <laughs> สมองมันคิดบ่ออกเด้อพี่น้องว่าเราสิเฮ็ดคลิปอิหยังแต่ละมื้อก็ นอนตื่นไปทำงานทำงานกลับมาห้อง กินข้าวอาบน้ำนอน <laughs> ชีวิตประจำวันมันก็มีเป็นส่ำนี้ส่ำนี้นะพี่น้อง บางทีคิดไอเดียอิหยังก็บ่ออกเลยบางทีอู้ปึกขนาดใดบางทีนะ คืออยู่บ้านเรามันก็บ่อึดแนวถ่ายแต่ว่า มันตอนนี้มันอยู่กรุงเทพไงมันบ่ได้เมือบ้านนะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณกำลังใจที่เหนียวแน่นที่ยังคอย ให้กำลังใจปองตลอดเนาะบ่ว่า คลิปใดก็เข้ามาเบิ่งก็ให้กำลังใจถือว่า เป็นความรู้สึกดีๆเนาะพี่น้อง ที่ว่ายังมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ <laughs> ถึงแม้นยอดวิว สิบ่ถึง100 <laughs> แต่ละคลิปเบิ่งซุมื้อนี้บ่ค่อยถึง100นะแต่ตอนอยู่บ้านนี่คลิปมันจะมีถึงพันก็มีเนาะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพคนอาจจะบ่ค่อยสนใจในชีวิตประจำวันของเราในกรุงเทพมันบ่มีหยังหลากหลายหรือบ่ แต่อยู่บ้านบางคนเขาเบิ่งเขาก็นั่งกินซื่อๆก็มีคนเบิ่ง <laughs> เนาะมันก็แล้วแต่หรือเปล่าพี่น้องแล้วแต่ หรือว่า บ่รู้คือกันเนาะคันรู้ก็ผู้ใดรู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องสิได้ปรับปรุง <laughs> หรืออาจสิเป็นเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องบ่เว้าวกไปวนมาเวียนไปเวียนมาแบบนี้บ่ หรือว่าคลิปมันบ่คึกคักบ่ตื่นเต้นอิหยังจั่งซี้นะ <laughs> ก็คือสิแม่นอยู่ดอกพี่น้องเว้าเอื้อยเอื้อยเฉยๆแบบนี้บ่จริงๆแล้วชีวิตก็เป็นแบบนั้นพี่น้องเฉื่อยเฉื่อยแบบนั้นแหละ <laughs> ที่ในคลิปนี้มันแบบว่า เว้าไปหัวไป <laughs> แต่ว่าเวลาอยู่คนเดียวน่ะมันก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้าๆบอๆเนาะ อดสาเบิ่งเอา <laughs> การถ่ายคลิปทำ YouTube มันก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะพี่น้อง อยู่กรุงเทพนี่คือเราบ่มีเวลาว่างไปถ่ายคลิปสถานที่ต่างๆเราบ่ค่อยมีเวลาว่างไปถ่ายคลิปเนาะ ก็แต่ว่าเน็ตการอัปคลิปอิหยังลงมันก็พอได้อยู่มันก็พอดีแต่อยู่บ้านนะ ถ่ายคือเราว่างนะอยู่บ้านนะยามว่างก็ว่างจั่งซี้นะถ่ายแต่ว่าเวลาลงคลิปนี่ปองอยู่บ้านปองจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือ ลงคลิป เติมเงินเทื่อหนึ่งนะ40 บาทนะ ลงคลิปได้คลิปเดียวก็เบิดเงินแล้ว มันบ่ฮู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังดอก แต่ว่ามันเปลืองเงิน อยู่บ้านมื้อละ40 ใช้เน็ตมื้อละ40 บาทนั่น ตาย <laughs> เมื่ออยู่บ้านนะ บางทีอัพลง 5 นาทีปองอัพลงอีกเลย อัพลงนำๆเลยพี่น้อง บางทีบ่จบคลิปซ้ำบางเทื่อ <laughs> บางคนก็บอกคลิปเก่ายังไม่ดูเลย ลงคลิปใหม่อีกแล้ว ว่างบ่ จั่งซี้นะ ปองก็โอ๊ยน้อยๆเนาะ อยู่บ้านลางเทื่อมันมีเน็ตอยู่ก็อัพลงอัพลงอัพลงเลยเด้พี่น้อง คันยามแบบว่า ลงไปคลิปหนึ่งแล้วเราเผลอไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เน็ตเบิดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เลยมื้อไปแล้วเบิดเบิดแล้ว <laughs> คือใช้บ่ได้ โอ้เมื่อบ้านหว่างใดนี่นะ ที่หว่างปีช่วงปีใหม่นะ อันตรายแรงเลยใช้เน็ตใช้เงินเปลือง ใช้เงินตัวเองบ่พอพี่น้อง ขูดน้องพร้อม <laughs> ขูดสาวลาวคนบ้านนอก ขูดแม่นางวิ บัตรเบิดอีกแล้ว บัตรเบิดปองก็คือใช้เปลือง จักมันเป็นญ้อนหยังในโทรศัพท์มันเปลืองหรือมันเกี่ยวกับคลิป หรือมันเกี่ยวกับคลิปยาวเกินไป หรือมันเกี่ยวกับหยังก็บ่รู้ หรือว่าโทรศัพท์มันช้าบ่หรือจั่งใด แต่ของแม่น้องวิเขาเจ้าก็ลงได้คลิปสองสามคลิปอยู่ดะ ของปองอยู่บ้านนี่ ลงได้คลิปเดียว คลิปที่สองก็จอดแล้วไปบ่จบคลิปซ้ำ <laughs> ลางเทื่อ เมื่ออยู่บ้านก็มีอุปสรรคอย่างหนึ่งพี่น้องเฮ็ด YouTube น่ะเนาะ แต่ว่ากรุงเทพก็มีคือกัน <laughs> แต่ว่าป้องกะพยายามดึงสติคืนมาเนาะพี่น้อง พยายามเฮ็ดพยายามอัด พยายามสิให้ออกมาละอาทิตย์ ละสองสามคลิปก็ยังดีเนาะ หรือคลิปละหนึ่งคลิป อาทิตย์ละหนึ่งคลิปก็ยังดีวะ อาจจะเป็นคลิปห่างเนาะช่วงนี้ ยอดวิวก็ตก บางทีมันก็ท้อ คนเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้อง ยิ่งมีคำติหลายๆ <laughs> มันผลักดันบ่ได้เลย มันท้อเลยลางเทื่อก็เนาะ ผมเฮ็ดคลิปมานี่ มันสิเข้า2 ปีแล้วเฮ็ดช่อง YouTube มานี่ ยังบ่ได้เงินคืนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเว้ากันตามตรงเนาะ มีโฆษณาเข้ามันได้เงินบ่เขาเจ้าว่ามันได้ แต่มันได้นิดเดียวเนาะได้นิดเดียว แต่ว่ามันก็ทุกเดือนมันก็สะสมไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ปองลงมาจากบ้านน่ะ คันว่าบ่ได้สิเว้าสู่ฟังเนาะ ก็จะได้เดือนเดียว ได้เดือนเดียวที่ลงมาจากบ้าน แล้วก็หลังจากมาจากบ้านแล้วจนเท่าทุกวันนี้ก็ยังบ่เคยได้อีกเลยเนาะ เพราะว่า ยอดเงินมันบ่ครบ จำนวนนะ เพราะว่ายอดวิวมันตกต่ำ บ่ค่อยมีคนเบิ่งนะ อาจจะเป็นเพราะว่า เว้าวกไปวนมาแบบนี้หรือว่าคนก็เบื่อเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เขามาติดตามเขามาฟังเขามาจมเนาะพี่น้องเนาะฝากความห่วงใยไปทุกบอนทุกที่ทุกหม่องทุกแจเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีไปทุกบอนทุกแจเด้อขอบคุณที่เขามาติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคนที่เขามาเพิ่งจนจบคลิปก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ป้องก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไปเลยเด้อบ๊ายบาย